ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างยนต์ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขายานยนต์ และหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขายานยนต์ไฟฟ้า รายวิชาที่ได้จัดการเรียนการสอน ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพอาทิเช่น รายวิชางานเครื่องยนต์เล็ก งานจักรยานยนต์ งานเครื่องล่างรถยนต์ งานส่งถ่ายกำลังรถยนต์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะทางวิชาชีพ ในการประกอบอาชีพ ในส่วนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ได้จัดการเรียนการสอน อาทิเช่น รายวิชาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า เครื่องมือวัดทางไฟฟ้าในงานยานยนต์ไฟฟ้า วิชากลศาสตร์ วิชาความปลอดภัยในงานยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวสมรรถนะสูง เพื่อพัฒนาประเทศตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษา แผนกวิชาช่างยนต์มีผลงานด้านวิชาการการเข้าร่วมแข่งขัน ทักษะวิชาชีพ ได้แก่การแข่งขัน ทักษะจักรยานยนต์ ระดับชาติ ได้ลำดับที่ 6 มาตรฐานเหรียญทอง แข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคตครั้งที่ 2 ได้ลำดับที่ 7 เป็นต้น ด้านสังคมและชุมชนได้ออกให้บริการซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์เครื่องยนต์เล็กทางการเกษตร ภายในชุมชน เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และเสริมสร้างทักษะวิชาชีพแก่ผู้เรียน ด้านวิชาการได้จัดอบรม Upskill Reskill หลักสูตร ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าให้แก่ประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ และได้จัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นรายวิชาเทคโนโลยีจักรยานยนต์ไฟฟ้าให้กับโรงเรียนเครือข่าย เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะเกี่ยวกับการรับประกอบอาชีพการบริหารจัดการในอาชีพ และสามารถนำหน่วยการเรียนไปเทียบโอนหน่วยกิต หรือสะสมหน่วยการเรียนรู้เมื่อไปศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาได้ ด้านสันทนาการ มีการจัดกิจกรรมฟุตบอลประเพณีช่างยนต์ พิธีไหว้ครู การศึกษาดูงานในสถานประกอบการ และกิจกรรม 5 ส เพื่อสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีภายในแผนก และทำให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์แก่ผู้เรียน ขอบพระคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เพจช่างยนต์กาญจนาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ